เหนื่อยกับรองเท้าที่ใส่แล้วไม่สบายหรือรองเท้าที่พังเร็วเกินไป เตรียมพบกับประสบการณ์การสวมใส่รองเท้าที่เหนือกว่าด้วยรองเท้ารุ่นใหม่ล่าสุดที่ออกแบบมาเพื่อความสมบูรณ์แบบทั้งในด้านความสบายความทนทาน และดีไซน์ที่ทันสมัย รองเท้าคู่นี้ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าทนทานผู้ใช้รายหนึ่งได้สวมใส่รองเท้าคู่นี้มาเป็นเวลาถึง ห้า ปี และยังคงดูใหม่เอี่ยมเหมือนเพิ่งซื้อมา ความลับอยู่ที่พื้นรองเท้าที่ออกแบบมาอย่างพิเศษ ให้ความรู้สึกเหมือนเดินอยู่บนก้อนเมฆนุ่มสบายไม่เมื่อยล้า แม้จะเดินทั้งวันหรือปีนเขาพื้นรองเท้ายางคุณภาพสูง ยังให้การยึดเกาะที่เหนือกว่าไม่ลื่นปลอดภัยทุกการเคลื่อนไหวด้วยความหนาถึง ห้า เซนติเมตร ไม่ต้องเสียเวลาผูกเชือก ดีไซน์ที่ทันสมัยไร้เชือกผูกใส่และถอดง่ายสะดวกสบายประหยัดเวลาเหมาะสำหรับทุกไลฟ์สไตล์ ไม่ว่าจะแต่งตัวแบบไหน ก็เข้ากันได้อย่างลงตัวดีไซน์ที่ทันสมัยยังช่วยให้ขาของคุณดูยาวเพรียว และสวยงามยิ่งขึ้นเสริมสร้างความมั่นใจในทุกๆก้าวเดิน วัสดุคุณภาพเยี่ยม ผลิตจากหนังวัวแท้คุณภาพสูงมีความทนทาน และระบายอากาศได้ดีเยี่ยม ช่วยให้เท้าของคุณแห้งสบายตลอดทั้งวันไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่นอับหรือเหงื่อออกทำให้คุณมั่นใจ และพร้อมเผชิญทุกสถานการณ์ อย่าพลาดโอกาสดีๆ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษลดราคาอย่างมากสำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อในช่วงเวลาจำกัด คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อสั่งซื้อรองเท้าสุดล้ำคู่นี้ และสัมผัสประสบการณ์การสวมใส่ที่เหนือกว่าได้เลย อย่ารอช้าสินค้ามีจำนวนจำกัด